สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่แปดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันเช่นเคยสายๆแบบนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันด้วยเรื่องของ เงินเฟ้อในยุโรปนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเรียกว่าเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ไปอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์นักวิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของธนาคารกลางของประเทศต่างๆนะครับเริ่มที่จะสะสมทองคำกันมากขึ้นแล้วนะครับเนื่องจากความเสี่ยงของสินทรัพย์แล้วก็ความผันผวนของตลาดทุนนั่นเอง เดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำว่าทิศทางของราคาทองคำจากนี้ไปเนี่ยน่าจะออกมาในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมขานรับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า soft loan เพื่อการ reopen ธุรกิจโรงแรมแล้วก็ supply chain นะครับโดย มีวงเงินสินเชื่อแต่ละรายไม่เกินห้าล้านบาทนะครับสามารถที่จะใช้บสย.ค้ำประกันได้แต่ถ้าขอสินเชื่อไม่เกินสามล้านบาทก็เป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับ ส่วนระยะเวลาในการชำระคืนนั้นมีกำหนดไม่เกินเจ็ดปีอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ในช่วงสองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับการชำระคืนจะปลอดชำระเงินต้นกรณีที่ชำระตั้งแต่สองปีขึ้นไปนะครับในปีที่สามถึงปีที่เจ็ด โดยที่ หลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันจะต้องเป็นแบบเต็มวงเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปี แต่ถ้าเป็นกรณีที่ใช้บสย.ค้ำประกันนะครับหลักทรัพย์ค้ำประกันจะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ต่อปีและก็กรณีที่ใช้บสย.ค้ำประกันแบบเต็มวงเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ เอ็ม แอล อาร์ ต่อปีนะครับสามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขต วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ที่ Facebook Fanpage เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันและก็รุ่นตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนสองรางวัล ให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่ส สองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการก็ จะมีของขวัญพิเศษมอบให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมวันนี้ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ประกาศผลการแข่งขัน จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งปรากฏว่าทีมที่ชนะเลิศ คือทีม Six Sense นะครับมีผลงานที่นำเสนอคือผลงานที่ชื่อว่าสินเชื่อสามสิบวันนะครับสินเชื่อสามสิบวันทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ประกาศผลการแข่งขัน จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งปรากฏว่าทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือทีม Six Sense กับผลงานที่ชื่อว่าสินเชื่อสามสิบวันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ในการมอบรางวัลชนะเลิศ จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับซึ่งธนาคารออมสินเป็นผู้จัดขึ้นนั้น ทีมที่ชนะเลิศคือทีม Six Sense คำถามคือผลงานที่ทีม Six Sense ส่งเข้าประกวดมีชื่อว่าอะไร ผลงานที่ส่งเข้าประกวดมีชื่อว่าอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่เจ็ดกันยายนจากจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสุวัฒน์เกิดผลด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับเรื่องราวของ เงินเฟ้อในยุโรปนะครับเป็นยังไงบ้างพูดคุยกับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์นักวิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณลลิตาครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมมีรายงานเบื้องต้นก่อนคุณฟังเพราะว่า มีรายงานจากทางสำนักข่าวต่างประเทศว่าอัตราเงินเฟ้อของยุโรปนะครับ ไม่รวมประเทศที่ไม่ได้อยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับเราว่าปรากฏว่าระดับสูงสุดเนี่ยเมื่อวันพุธ มีการปรับตัวขึ้นไปถึง เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณลลิตากันแล้วกันอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับลลิตาครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สถานการณ์เงินเฟ้อในยุโรปเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ล่าสุดนะคะตัวเลขล่าสุดนะคะอัตราเงินเฟ้อในยูโรโซนนะคะก็แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์รอบใหม่นะคะที่เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเพิ่ม ระดับ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้านะคะ
ครับ
ค่ะ โดยปัจจัยผลักดันหลักๆเนี่ยนะคะก็มาจากผลกระทบของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะซึ่งได้ไปผลักดันให้ราคาก๊าซธรรมชาติแล้วก็ค่าไฟนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาโดยรัสเซียนะคะก็ยังคงระงับส่งก๊าซไปยุโรปนะคะทางผ่านทางท่อก๊าซ
ครับ
Nord Stream หนึ่งนะคะซึ่งถือเป็นมาตรการตอบโต้การคว่ำบาตรของของของสหภาพยุโรปนะคะขณะที่ว่าแม้ว่ายุโรปเนี่ยจะมีแผนที่จะลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียลงนะคะแต่ก็คงไม่สามารถจะหันไปหาพลังงานจากที่อื่นทดแทนได้ทั้งหมดและในทันทีค่ะและแม้ว่าจะหันไปใช้น้ำมันหรือถ่านหินนะคะราคาน้ำมันและถ่านหินก็ต่างเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันนะคะและยิ่งซ้ำเติมกว่านั้นนะคะก็ขณะนี้นะคะยุโรปเนี่ยก็เผชิญกับภาวะคลื่นความร้อนหรือ
ครับ อืม ครับ
heat wave นะคะซึ่งยิ่งซ้ำเติมวิกฤตพลังงานในยุโรปค่ะโดยได้ส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเนี่ยมีมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิด
อ๋อ ครับ
supply disruption ในด้านพลังงานค่ะโดยจากสภาวะแห้งแล้งเนี่ยนะคะก็ทำให้ไม่มีน้ำเพียงเพียงพอที่จะใช้ในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำค่ะ
อืม
hydro power ค่ะรวมถึงกระทบต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ต้องใช้น้ำในการหล่อเย็นนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ก่อให้เกิดการขาดแคลนพลังงานนะคะแล้วก็ส่งผลให้ต้องไปพึ่งพาพลังงานจากก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินมากขึ้นนะคะซึ่ง
อืม
ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติที่มากขึ้นท่ามกลางอุปทานที่ลดลงจากรัสเซียเนี่ยก็ยิ่งไปทำให้ไปผลักดันให้ราคาพลังงานในยุโรปนะคะยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะโดย
ครับ
เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะดูในรายละเอียดนะคะก็คือดัชนีราคาพลังงานเนี่ยนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นถึง สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าในด้านของ
อืม
ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้านอาหารเนี่ยนะคะสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนก็ส่งผลให้ราคาปุ๋ยแล้วก็สินค้าเกษตรนะคะพุ่งสูงขึ้นนะคะแล้วก็อย่างเช่นข้าวสาลีเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นค่ะโดยดัชนีราคาอาหารนี่ก็เร่งตัวสูงขึ้นที่ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ สถานการณ์ คือ คือเราทราบแล้วว่าต้นเหตุจริงๆมันก็เกิดจาก เอ่อ วิกฤตเรื่องพลังงานเป็นหลักเลยใช่ไหมครับคุณลลิตา
ใช่ค่ะเป็นจากพลังงานเป็นหลักค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาละ ถ้าจะคงดื้อกันดึงกันอยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ย ทิศทางมันจะเป็นยังไงกันต่อถึงสิ้นปีเนี่ย มันจะหนักมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะก็คิดว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนนะคะที่ที่เอ่ออยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะยังไม่ถือว่าแตะระดับระดับสูงสุดนะคะแล้วก็อาจจะมี
ครับ ยังมีอีกนะฮะอืม
มีโอกาสที่จะเร่งขึ้นไปเอ่อเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะในระยะอันใกล้นี้ค่ะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะคาอยู่ในระดับสูงต่อไปยาวนานขึ้นนะคะเพราะว่าเรามองว่าวิกฤตพลังงานในยุโรปเนี่ยไม่มี
ครับ โอ้ครับ
น่าจะไม่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายลงได้ในระยะอันใกล้นะคะโดย
อืม
จากการระงับส่งแก๊สของรัสเซียเนี่ยก็ทำให้สร้างความกังวลว่ายุโรปเนี่ยจะขาดพลังงานอาจจะถึงขั้นเกิดเอ่อ
ครับ
energy blackout หรือว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ได้ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนะคะ
อืม
ก็ดังนั้นเนี่ยทิศทางราคาแก๊สธรรมชาติแล้วก็ค่าไฟก็จึงมีแนวโน้มที่จะยังเอ่ออยู่สูงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อไปยังต้นทุนสินค้าต่างๆก็ส่งผลกระทบต่อระดับเงินเฟ้อในภาพรวมนะคะให้ยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ
ครับ ใช่ไหมฮะอืม ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาจะเอามาตรการทางการเงินการคลังมาแก้ปัญหามันจะช่วยได้ไหมครับคุณลลิตาครับ
ค่ะก็คือเงินเฟ้อเนี่ยนะคะก็จริงๆก็คือแก้ก็คือธนาคารกลางส่วนใหญ่ก็ต้องใช้นโยบายการเงินนะคะใช้แบบแบบตึงตัวมากขึ้นนะคะอย่างเช่นทางอย่างสหรัฐก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะคะอย่าง
อืม ฮะ
อี ซี บี เนี่ยก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะคะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีนะคะซึ่งเรามองว่าในในที่ที่จะมีประชุมที่จะถึงในในคืนนี้นะคะก็คงจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะซึ่งซึ่งการที่เอ่อซึ่งเงินเฟ้อที่มันยังคาอยู่สูงและอยู่ในระดับสูงก็คงจะกดดันให้อย่าง อี ซี บี นะคะยังคงพิจารณาปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนแรงลงนะคะแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้นะคะภายในครึ่งปีแรกของปีหน้าค่ะ
ครับ นั่นดีครับผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเขารู้ว่าปัญหามันเกิดจากเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับพลังงานทำไมไม่แก้ตรงนั้นล่ะฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็นปัจจัยที่เหมือนเป็นทาง geopolitics ใช่นอกเหนือจากที่เขาจะ
นอกเหนือการ control ไหม
control ได้อะค่ะเขาต้องพยายามที่จะใช้นโยบายการเงินเพื่อจะปรับลดอย่างน้อยปรับลดคาดการเงินเฟ้อ
อืม ครับ
inflation expectation นะคะซึ่งซึ่งมันจะช่วยลดปัจจัยที่เป็นจาก expectation หรือเกิด spiral ที่ทำให้เงินเฟ้อยิ่งดีดตัวสูงขึ้นนะคะเขาก็ต้องจะต้องมันก็เลยต้องมีเหมือนประมาณเหมือน
ครับ
trade off ที่ว่าเออ
อืม
เราต้องอาจจะเขาจะต้อง front load ในการที่จะเร่งเอ่อเอ่อมีการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะรีบลด วงจรเงินเฟ้อนี้ค่ะก่อนที่มันจะไปมากกว่านี้ค่ะ
นั่นดีครับแต่มันจะจะไปกระทบกับปัจจัยด้านอื่นที่ตามมาอีกเยอะแยะเลยนะคุณลลิตาฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ผมก็แปลกใจเพราะนี่อย่างล่าสุดก็มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยส่งแก๊สผ่านทางจีนแล้วจีนก็เอามาขายยุโรปมันก็อ้อมมาอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยทำไม
ค่ะ
ทำไมเขาไม่แก้มันตรงประเด็นแต่เอาละถ้าก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมองไปถึงเศรษฐกิจระดับมหภาคระดับรวมของโลกเนี่ยนะครับอเมริกาทิศทางจะเป็นยังไงต่อและของไทยเราจะเป็นยังไงต่อคุณลลิตาฮะ
ค่ะก็ของของสหรัฐนะคะก็คล้ายๆกับยูโรโซนก็คือมีปัญหาคือจริงๆก็เป็นปัญหาทั่วโลกนะคะเรื่องเรื่องเงินเฟ้อค่ะอย่างอย่างอย่างสหรัฐเนี่ยเงินเฟ้อก็คาดว่าจะยังอยู่ในระดับสูงอยู่อะค่ะซึ่งก็จะคงกดดันให้ให้เฟดนะคะก็ยังคงต้องพิจารณาปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวอย่างต่อเนื่องเพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะคะ
ครับ ใช่ ครับ อืมครับ
ซึ่งจากที่ที่เจอโรมพาวเวลพูดล่าสุดเขาก็ค่อนข้างจะ hawkish อยู่ก็คือคงจะคงจะยังมีท่าทีแข็งกร้าวต่อต่อเงินเฟ้ออยู่นะคะใช่ค่ะแม้ว่าแม้ว่าเหมือนเอ่อเขาอาจจะเผชิญเอ่อ
ต่อไปนะฮะ อืม
dilemma จากเศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่อาจจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงแล้วก็
ครับ
มีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับ recession มากขึ้นในระยะข้างหน้านะคะแต่ว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันยังคงเร่งตัวแล้วก็คาอยู่ในระดับสูงเนี่ยเขาก็คงไม่มีทางเลือกค่ะก็คือคงจะต้องน่าจะยังต้องคงนโยบายการเงินแบบตึงตัวขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็คงอาจจะไม่ไม่สามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะอันใกล้อะค่ะ
ครับ ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย อืม ครับ
ค่ะซึ่งมันก็คงจะส่ง
ครับอ่ะถ้าเกิดเขาอืมเชิญเชิญเชิญต่อฮะ
ใช่มันก็คงส่ง ค่ะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเขาอะค่ะที่ที่อาจจะทำให้ยิ่งอ่อนแรงลงกว่าเดิมนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าตอนนี้คือตัวเลขตัวเลขเอ่อการจ้างงานในที่ออกมาตอนนี้ยังยังโอเคอยู่แต่ว่าในระยะถัดไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลได้นะคะ
ครับครับแล้วของไทยเราล่ะครับ
ค่ะของไทยเรานะคะสำหรับแนวโน้มเงินเฟ้อของไทยเนี่ยตัวเลขเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็ออกมาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะใช่ค่ะซึ่งซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะคะที่เงินเฟ้อไทยเนี่ยอันนี้ด้วยความที่มันเป็นเอ่อเป็น
เจ็ดจุดแปดหกอืม
เป็นอัตราเงินเฟ้อคือการอัตราการขยายตัวเมื่อเทียบกับปีปีปีก่อนหน้าใช่ไหมคะก็คือมีความเป็นไปได้ที่เงินเฟ้อไทยเนี่ยจะผ่านจุดสูงสุดของปีนี้ไปแล้วในเดือนที่ผ่านมานะคะ
ครับ อืม
แต่เพราะว่าในในขณะที่เรามองว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มย่อลงได้บ้างนะคะด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะฐานที่สูงในปีก่อนหน้าค่ะคือแต่ถ้ามองมองตัว
ฮะ ครับ
growth เนี่ยมันอาจจะย่อลงได้บ้างเพราะว่าฐานฐานในช่วงที่เหลือของปีปีนี้นะคะในปีก่อนหน้าเนี่ยมันมันค่อนข้างสูงค่ะอย่างไรก็ดีเราก็คาดว่าเงินเฟ้อนะคะก็คงจะยังทรงตัวในระดับสูงต่อไปนะคะเนื่องจากว่าอย่างราคาพลังงานในตลาดโลกหรือว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยนะคะก็ยังคงมีความผันผวนอยู่นะคะแม้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันอาจจะย่อตัวลงมานะคะแต่ว่ามันก็อย่างที่ที่ที่รู้กันก็คือมันยังมีความเสี่ยงที่จะปรับสูงขึ้นได้อีกนะคะท่ามกลางสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม
ปัจจัยที่อุปทานน้ำมันเนี่ยมันมันค่อนข้างค่อนข้างตึงตัวนะคะแล้วก็ในขณะที่เรามองว่าเราอาจจะเห็นการส่งผ่านต้นทุนจากผู้ผลิตเนี่ยนะคะไปยังผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเจ็ด
ซึ่งซึ่งเราก็
อืม
ค่ะซึ่งซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะก็ยังคงประมาณการเงินเฟ้อในปีนี้นะคะอยู่ที่
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยเราก็มองว่าประเด็นเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยก็คงจะเป็นปัจจัยกดดันหลักต่อเศรษฐกิจไทยในปีนี้ค่ะ
อันนี้หมายถึงหกเปอร์เซ็นต์นี่คือเฉลี่ยทั้งปีใช่ไหมฮะ
เฉลี่ยทั้งปีใช่ค่ะ
อ่าครับ กับหกเปอร์เซ็นต์ก็ก็ถือว่ายังน้อยกว่ายุโรปเพราะตั้งสามเปอร์เซ็นต์นะฮะพูดถึงว่า
ใช่ค่ะคือเงินเฟ้อเราก็ยังยังยังน้อยกว่าสหรัฐแล้วก็ยุโรปค่ะแต่ก็ยังก็มันก็ถือว่าสูงสูงมากค่ะแล้วก็คงจะกระทบเอ่อการอุปสงค์ในในประเทศการบริโภคในประเทศอะค่ะค่ะ
ยังน้อยกว่าอืม ใช่ใช่ ครับ ครับอันนี้ผมพยายามจะถามในสิ่งที่บางทีมันก็อาจจะไม่เคยมีประวัติมาก่อนอย่างเช่นว่าการการการลดอุปทานหรือว่าการเพิ่มอุปทานให้กับ ประเด็นเกี่ยวเรื่องน้ำมันเนี่ยนะฮะเห็นท่าทีของประเทศหลายประเทศในตะวันออกกลางเขาบอกว่าเขาจะขายน้ำมันเฉพาะในกลุ่มเอเชียในราคาที่ไม่เท่ากับยุโรปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไอ้ปัจจัยพวกนี้เราควรเอามาคำนึงถึงด้วยหรือเปล่าคุณลลิตาครับ
อ๋อหมายถึงว่าคำนึงถึงในในด้านของเงินเฟ้อนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ คือคือมันมันจะส่งผลต่อเรื่องของเอ่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะราคาพลังงานบ้านเราอาจจะต่ำกว่ายุโรปเขาไงฮะประเด็นนี้
อ๋อคือราคาจริงๆจริงๆราคาพลังงานยุโรปเนี่ยมัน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 ก็ ดีดตัวสูงขึ้นมากเมื่อเทียบกับ
มันสูงมากใช่
เทียบกับประเทศอื่นเพราะว่าเขาเกิดวิกฤตจริงๆคือเหมือนเขามีไม่ไม่เพียงพอ
ไม่รู้จะซื้อจากใครอะนะฮะอืม
ทำให้ว่าเขาจะไปซื้อจากใครมันก็ทดแทนที่เขาโดนตัดจากรัสเซียไม่ได้ค่ะส่วนของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงขั้นขาดแคลนพลังงานแล้วก็หาหาซอสอะไรมามามาได้เลยนะคะ
ครับ อ่า ครับ
แต่ว่าหมายถึงว่าด้วยราคาน้ำมันถ้าสมมติคือตอนนี้มันย่อลงแต่สมมติว่ามันเกิดเกิด
ขึ้นมาอีก
ราคาพลังงานมันขึ้นดีขึ้นไปอีกเนี่ยโทษแบบเหมือนราคาในตลาดโลกนะคะมันราคาในบ้านเรามันก็คงจะต้องต้องปรับปรับสูงขึ้นตามค่ะในขณะที่ด้วย
อืม ฮะ
กองทุนน้ำมันของเราเนี่ยมันค่อนข้าง ติดลบหรือว่าขาดทุนอยู่เยอะนะคะดังนั้นเนี่ยภาครัฐเขาก็มีแนวโน้มที่จะลดการอุดหนุนลงนะคะ
ครับครับ อืม อืม
ค่ะดังนั้นเนี่ย แม้ว่าเหมือนว่า ราคาน้ำมันในตลาดโลกอาจจะย่อลงมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะราคาบ้านเราอาจจะย่อลงแต่ว่าหมายถึงว่า
ฮะ
จะให้แบบลงเยอะไปเลยเนี่ยมันก็คงอาจจะ
อ๋อคงไม่ได้คงไม่ได้
คงจะยากอะค่ะว่าเขาเขาเขาก็
อ่าครับเอาเป็นว่ามันก็คงจะทรงๆอยู่ประมาณนี้นะฮะประมาณหกประมาณบวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะฮะคงไม่มากกว่านี้แล้ว
ค่ะคิดว่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ
นะครับอืม
หกเปอร์เซ็นต์
ครับทีนี้ถ้าถ้าเรามองเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเอาละเดี๋ยวจะมีปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวจีนซึ่งวันนี้อาจจะยังไม่เกิดแต่ว่าปีหน้าถ้าเกิดเขาเขามากกว่าเข้ามาประเทศไทยมากกว่านี้แล้วก็มีนโยบายในการที่จะเปลี่ยนนโยบายของเขาของจีนเองให้นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยออกมานอกประเทศมากขึ้นแล้วมาแจกมาไทยมากขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลไหมฮะตรงนี้ฮะ
ค่ะ หมายถึงว่าในแง่ด้านของเงินเฟ้อใช่ไหมคะ
เออใช่ครับพออินคัมเข้ามาเยอะๆเนี่ยครับมันจะมีผลต่อต่อเรื่องเงินเฟ้อไหมฮะ
อ๋อก็คือจริงๆในปีหน้านะคะเราเราสมมติถ้าเกิดมองไปในปีหน้าจริงๆเรามองว่าเงินเฟ้อจริงๆอ่ะก็น่าจะไม่ย่อลงตัวได้เร็วอะค่ะ
อ๋อครับต้องใช้เวลา
ส่วนในเรื่องค่ะ ใช่มันคงต้องใช้เวลาค่ะด้วยเนื่องจากว่าเอ่อหนึ่งคือ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันนะคะว่าจะจะจะลงไปขนาดไหนหรือว่าหรือว่าจะทรงอยู่หรือว่าจะอยู่ที่ระดับไหนนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าการส่งผ่านต้นทุนเนี่ยมันยังคงมีอยู่ค่ะเหมือนว่าผู้ผลิตก็คืออั้นมาในระดับหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งแล้วยังไงเขาก็ต้องทยอยส่งผ่านไปค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการการปรับขึ้นค่าแรงที่จะ
ครับ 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 อืม ฮะ
มีผลตั้งแต่ตุลาคมปีนี้ค่ะซึ่งเรามองว่าผลกระทบต่อปีนี้นะมันคงมีจำกัดเพราะว่ามันมีจะมีผลแค่ในไตรมาสสี่ในขณะที่ผู้ผลิตเนี่ยอาจจะไม่ผลักดัน
ครับ
ต้นทุนค่าแรงที่เพิ่มขึ้นได้ในทันทีค่ะมันก็เลยจะไปมีส่งผลในในปีหน้านะคะโดยโดยโดยคือเราก็เลยมองว่าเงินเฟ้อปีหน้ามันคงไม่ย่อตัวเร็วส่วนส่วนเรื่องประเด็นของว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันก็คงจะดีต่อต่อเศรษฐกิจบ้านบ้านเรานะคะมีมีเอ่อมีการมีรายได้มามากขึ้นแต่หมายถึงว่า
อืม ครับ อ่าค่าเงิน
ถ้าเกิดจะมันจะเป็นถ้าถามว่ามันจะเป็นปัจจัยหลักที่จะไปดันเงินเฟ้อไหมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ถึงขนาดขนาด
ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะอืม
นั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆเราก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าเทียบกับเหมือนฐานปีก่อนเนี่ยเราก็มีคนโอ้โหเข้ามา
ครับ
เยอะมากค่ะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมามาจนถึงปัจจุบันก็เกินสี่ล้านคนแล้วเลยค่ะซึ่ง
ครับครับ
ซึ่งมันก็มันก็ส่งผลต่อเงินเฟ้อในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีมีการเป็นเป็น spending มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามองว่าปัจจัยหลักๆของเงินเฟ้อมันก็คงน่าจะมาจากการส่งผ่านต้นทุนแล้วก็ราคาพลังงานราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกมากกว่า
อืมครับอ่ะเอาละครับน่าสนใจยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อของเอ่อของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเองก็ต้องวิเคราะห์กันหนักขึ้นไหมฮะเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็มีหลายปัจจัยมากใช่ค่ะ
เดือนต่อเดือนเลยนะอืม ครับเอาละครับเดี๋ยวเดือนหน้าคุยกันใหม่วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณลลิตาครับขอบพระคุณนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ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 สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ กับคุณลลิตาเธียรประสิทธิ์นะครับนักวิจัยอาวุโสบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดนะครับคุณผู้ฟังครับต้องติดตามสถานการณ์โลกให้ดีเพราะว่า ยุโรปไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีพลังงานครับมีแต่ว่าของมันแพงขึ้นเยอะ ต้องใช้คำว่าเยอะมากเยอะมากกว่าของไทยเราเยอะมากนะครับน้ำมันนี่ขึ้นไป สามสี่ เท่าไฟฟ้าก็ต้องหันกลับมาใช้พลังงานนิวเคลียร์ซึ่งไม่ง่ายนะครับกว่าจะ restart กลับมาต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็เนี่ยฮะปัญหาเรื่องภัยแล้งเกิดขึ้นโอสารพัดสารพันเลยในยุโรปเขาเพราะฉะนั้น อัตราเงินเฟ้อของยูโรโซนนะครับหรือว่าประเทศในกลุ่ม ยูโรซึ่งในที่นี้ก็ไม่ได้รวมอังกฤษนะครับคนละที่กันเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มยูโรแล้วเนี่ยตกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ ส่วนของไทยเราก็น่าจะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยทั้งปีเพราะฉะนั้นก็แปลว่าของ ราคาจะแพงขึ้นก็ประมาณนี้นะครับโดยถัวเฉลี่ยส่วนท่านท่านผู้ฟังก็ต้อง ดูแล้วจะปรับชีวิตอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ก็ต้องดูตัวเองเป็นหลักนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของ การสะสมทองคำจากธนาคารกลางของประเทศต่างๆทั่วโลกตอนนี้ก็เริ่มมากขึ้นแล้วนะครับของเรานี่ถือว่าเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอันดับหนึ่งในกลุ่มอาเซียนนะฮะของปริมาณการสะสมทองคำเราเดี๋ยวคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินได้ประกาศผลการแข่งขัน จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งปรากฏว่าทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือทีม Six Sense นะครับคำถามคือทีม Six Sense เนี่ยส่งผลงานเข้าประกวดผลงานที่ว่านี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ